นะฮะอีกเรื่องหนึ่งก็คือคุณผู้ชมฮะให้ไปดูซากรถหน่อยซื้อเงินสดมา ห้าหมื่น ทุกวันนี้สภาพรถเหลือยังไม่ถึง ห้าพัน คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้มันแปลกเพราะว่ามอเตอร์ไซค์หายไปแปดปีเขาแจ้งความเอาไว้แล้วคิดว่าแปดปีเนี่ยคงจะไม่ได้มอเตอร์ไซค์กลับคืน คุณผู้ชมรู้ไหมฮะอยู่ๆมีการแจ้งมาว่าเจอมอเตอร์ไซค์แล้ว คุณผู้ชมดูนี่คือแปดปีของเขานะฮะแปดปีที่รอคอยเนี่ยว่าเกิดอะไรขึ้น โดยวันนี้มอเตอร์ไซค์ไปจอดอยู่ฮะปะปนกับซากรถภายในสภ.พนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีสร้างความอัศจรรย์ใจให้กับเจ้าของเป็นอย่างยิ่งถูกหวยยังไม่ดีใจเท่ากับเจอซากรถแปดปีเลยนะฮะตอนแจ้งความหาเท่าไหร่ก็ไม่เจออยู่ๆมาโผล่ใกล้ๆกับโรงพักไหนๆไม่มีเสียงไหมในคลิปขอฟังหน่อยสิ ว่าเขาเรียกป่าหญ้าแล้วใช่ไหมฮะขนาดเดินแหวกไปหามอเตอร์ไซค์ยังได้ยินเสียงแขวกแขวกแขวกเลยเนี่ยนะฮะ นี่หญ้าขึ้นรถแล้ว ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น คุณผู้ชมฮะวันนี้ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีได้มีโอกาสไปคุยกับคุณณัฐวงศ์คงกระพันธ์อายุสามสิบสามปีคนซึ่งคิดว่ามอเตอร์ไซค์ไปแล้วไปรับอยู่ๆมันกลับมาแปดปีเดี๋ยวให้ดูซากตอนแปดปีหน่อยนะฮะคือไม่รู้ว่าจะดีใจหรือควรจะร้องไห้คุณผู้ชมรู้ไหมว่าเพราะอะไรอย่างแรกเลยมีคนยินดีว่าเฮ้ยโอ้โหพี่โชคดีมากเลยอ่ะพี่ทะเบียนอะไร นี่ฮะทุกคนอยากรู้เจ้าตัวก็บอกแม่แทนที่จะแบบปลอบใจผมหน่อยดูดูนะฮะขอดูรถเขาจริงๆหน่อยเป็นไงบ้างอ่ะเปิดเปิดขึ้นมาเต็มจอฮะนี่นี่ ย้ำนะฮะที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือแปดปีที่เราจากกันอยู่ๆวันมันจะกลับมามันกลับมาเฉยเลย โดยคนร้ายเนี่ยคุณผู้ชมฮะขโมยรถเข้าไปเมื่อแปดปีที่แล้วโดยเจ้าตัวจอดรถเอาไว้หน้าบ้านจู่ๆตื่นเช้ามาแปดปีรถหายรถคันนี้ซื้อเงินสดมา สี่หมื่นแปดพัน บวกแต่งเข้าไปเป็น ห้าหมื่น กว่า แจ้งความที่โรงพักสภ.คีรีรัตน์นิคมทุกอย่างก็เงียบหายไปแปดปี จนวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนเอกสารส่งมาที่บ้านบอกคุณคือผู้ที่เป็นเจ้าของรถใช่ไหมเราเจอรถแล้วตำรวจนะฮะสถานีตำรวจภูธรพนมซึ่งได้นำรถเนี่ยมาเก็บเอาไว้ เจ้าตัวบอกดีใจมากคุณผู้ชมฮะเดินฝ่าป่าหญ้าเข้าไปเนี่ยนะฮะไปมองรถตัวเอง และพอไปเห็นรถมอเตอร์ไซค์ตัวเองแทบทรุดสภาพรถผมมันขับไม่ได้แล้ว นี่ ซ้ายมือคือภาพปัจจุบันนะฮะ แล้วรถผมดันถูกดัดแปลงที่แสบที่สุดคืออะไรรู้ไหมฮะ รถเขาเขาจำได้ว่าเขาวิ่งไป สองพัน กิโลแล้วหายปรากฏว่าเข็มไมล์เนี่ยกับระยะทางหายไปแปดปีคุณผู้ชมฮะรถถูกใช้ไป สองหมื่น กิโล แสดงว่าคนร้ายเนี่ยมันขับไปแบบเต็มเหนียวเลย และเจ้าตัวบอกไม่อยากจะเชื่อว่าผมจะโชคดีแบบนี้ ที่สำคัญก็คือมีคนถามผมเยอะว่าทะเบียนรถคืออะไรหกสามเจ็ดผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะถามผมทำไมเพราะเอาจริงๆเนี่ยนะฮะสมมุติว่าถ้าเกิดผมถูกหวยจริงๆ ผมก็จะเอาไปซ่อมรถ ลองฟังเสียงเจ้าตัวดูหน่อยฮะแปดปีที่จากกันไปฮะ
แปดปีที่แล้วครับ
อืม
ก็คือจอดไปหน้าบ้านตรงนี้เลย
ตรงนี้เลยที่เรานั่งนี่เลยอ่า
ครับ จอดไม่ได้ไม่ได้ใช้งานอยู่สองวัน ซึ่งก็ตื่นมาตอนเช้าครับรถไม่มีแล้ว
รถไม่มีแล้ว
ครับ
คือตอนนั้นเราซื้อรถมานานหรือยังก่อนที่จะ
รถก็ซื้อมาใช้ได้ปีว่าครับ
ดีกว่า
ครับ
ทำอะไรกับรถไว้บ้างหรอ
ก็ซื้อมาก็เปลี่ยนแต่โลจะ แม็กจะหล่อสิบสี่เปลี่ยนไปใส่แม็กเป็นแม็กสิบเจ็ดสีขาว ก็รวมเลยประมาณห้าหมื่นครับซื้อมา
อืม
ก็มีจดหมายส่งมาที่บ้านนะครับ ว่ารถเละตัวทางนี้ป้ายทะเบียนนี้คือเขาตรวจยึดไปได้ที่อำเภอให้เราไปรับครับ
อ๋อเป็นการส่งจดหมายมาที่บ้านอืม
ส่งจดหมายมา ให้เราไปรับรถ
ให้ไปรับรถ
ให้เอาเอกสารไปยืนยันว่าเป็นรถของเรา
อ่า
ให้ไปรับรถครับ
จากที่ไหนคะเอกสารนั้นส่งมาจากที่ไหน
มาจากสภ.พนมครับ
อ๋อพนม
มันจะใช้รถเราไหมก็ขอดูเออมันใช้รถเราจริง ก็หาหลักฐาน ก็ไปตามวันที่ก็กำหนดก็คือวันที่เจ็ดที่ไปรับรถครับ
อืม
แล้วคำถามคือตำรวจไปเจอรถเขาได้ไงแปดปีเรื่องนี้เข้าใจว่าไอ้คนขโมยไปเนี่ยมันเอาไปค้ายาด้วยหรือไม่เพราะปรากฏว่าตำรวจที่ไปเจอเนี่ยเขาจะไปจับยานะฮะแล้ววัยรุ่นมันตกใจมันทิ้งรถมอเตอร์ไซค์เขาฮะตำรวจก็เลยเอารถมอเตอร์ไซค์ยึดกลับมาก็เลยทราบว่ารถคันนี้จากเจ้าของไปแล้วแปดปีแล้วกลับมาใหม่อ่ะเพราะฉะนั้นนี่เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับคุณผู้ชมฮะ อีกเรื่องหนึ่งถัด
ฉีดวัคซีน หยุดเชื้อเพื่อชาติ
Amarin Tiwi. Amarin Tiwi.